ไปจนมันไม่เกิด แต่พอเมื่อเช้าหลวงพ่อพูด มันเกิดขึ้นมาเอง
อืม
ยิ้มมาจากใจ
เออ
ข้างนอก
เออ อ่ะ ก็ดีแล้ว แล้วดูสิ พอเราเรียกว่า พอเราสัมผัสปิติได้เนี่ย หยิบจะหยิบจะจับอะไรมันก็สบายไปหมดจริงไหม เออ ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นหัวใจในการดำเนินชีวิตในการทำงานนะ ถ้าเอาของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกเอาไว้แล้วว่าจิตใจที่มีมรรคเนี่ยเหมาะแก่การทำการทำงาน ให้เราก็มาดูซิ เหมาะกับการทำ ทำการทำงานอย่างไร นะ ดูในชีวิตมนุษย์ทั่วไปเนี่ย เวลาจะหยิบจะจับอะไรอ่ะ กว่าจะเริ่มได้มันต้องเป็นยังไงรู้ไหม รออารมณ์ศิลปินก่อน วันนี้ฉันอยากจะทำฉันค่อยทำ วันนี้ไม่มีอารมณ์จะทำ ฉันก็ไม่ทำอ่ะ เออ นะ แล้วในชีวิตของพวกเรา เรารออารมณ์ศิลปินตรงนี้มานานไหม <laughs> เสียเวลากับมันไหม เออ นะ แล้วทีนี้ลองมาดูซิ ไอ้อารมณ์ศิลปินที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง นะ ดูตอนที่เรามีอารมณ์สบายสบาย ยิ้มยิ้มเนี่ย เห็นไหมให้ทำอะไร โอ้ยทำได้ ให้วาดรูป ให้นั่งทำงานอะไร ทำได้หมดแหละ แต่พออารมณ์ขุ่นขุ่น อารมณ์เศร้าหมอง ให้ทำ ยังอย่าเพิ่ง ยังไม่มีอารมณ์ ยังไม่อยากทำ นะ ตกลงไอ้อารมณ์ศิลปินที่ว่ามันคืออารมณ์สบายสบาย มันก็คืออารมณ์ปิติเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นแทนที่ในแต่ละวันเราจะต้องไปนั่งคอย โอ้ยวันนี้ฉันจะ อะไรยังไม่มีอารมณ์ทำ ยังไม่อยาก ถ้าเราเจริญมรรคเข้าไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะหายไป เข้าใจนะ เออ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะเรียกว่าเจริญมรรคหรือปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกเนี่ยไปพร้อมๆกับการทำงาน หรือถ้าใจดีก็ให้พร้อมตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลย พร้อมก่อนทำงานเลยนะ มันจะได้มีเรียกว่าจิตใจร่างกายที่เหมาะสมแล้วก็พร้อมต่อการทำงานตลอดเวลานะ ซึ่งงานในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงงานที่เรารับผิดชอบในบริษัทในห้างร้านหรอก มันเป็นเรียกว่าเป็นงานที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็คืองานทางสังคมนะ งานทางสังคมครอบครัวนะ งานต่อสังคมโดยรวมทั้งหมดนั่นแหละ งานต่อสังคมในบริษัท ซึ่งงานเหล่านี้ผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ มากกว่าทางงานบริษัทซะด้วยซ้ำ เพราะอะไรล่ะ ลองดูสิ ถ้าเราไปทำงานในห้างร้านในบริษัท เราไปแล้วเราเรียกว่า มีความสุขลื่นเริงเราอยากไปไหมล่ะ เออ ต่อให้งานนั้นเรียกว่างานนั้นเป็นงานหนักแค่ไหนอ่ะ แต่ถ้าไปแล้วมีความสุขทุกคนก็อยากไปทั้งนั้น และไอ้ความสุขตรงนี้มันเกิดมาจากอะไรล่ะ ก็มันเกิดจากที่ทุกท่านเนี่ยเริ่มต้นจากการเจริญมรรค มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง พอเป็นแบบนั้นเนี่ยไปตรงไหนตรงไหนสังคมตรงนั้นมันก็ร่มเย็นน่าอยู่ นะ ก็เนี่ยก็ วันนี้ก็กลับไปแล้วก็เอาฝากไปใช้กันเข้าใจนะเออ กลับไปเจริญมรรคกันให้ได้ ค่อยๆฝึกเอาก็ดีแล้วที่เราสัมผัสได้เห็นข้อเรียกว่าข้อผิดพลาดของตัวเองที่ว่าเออเราเจริญ เรียกว่าน้อมปิติแล้วเราเคร่งเครียดกับมันมากไปนะพอเจอสิ่งที่เรียกว่าความพอดีของตนเองมันก็จะอยู่สบายขึ้นเข้าใจนะเออ ท่านอื่นมีอะไรไหมหรือโยมมีอะไรถามอีกไหมว่ามาเลย อ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่มี ก็ อันหนึ่งที่จะใช้ได้ได้เกิดประโยชน์แก่ทุกท่านนะนะก็ตอนนี้ก็พอเจริญมรรคกันเป็นแล้วนะเมื่อเจริญมรรคกันได้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดประโยชน์กับท่านทั้งหลายเลยคือตัวมรรคเนี่ยจะเป็นตัวเกี่ยวจิตเกี่ยวใจของท่านเนี่ยให้มาอยู่กับปัจจุบัน ทีนี้ไอ้การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันมีอานิสงส์อย่างไร นะเราก็จะขอยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกัน สมมุติมีเด็กน้อยคนหนึ่ง กลับบ้านไป วันแรกโดนแม่ด่าโอเคโอเคจะไม่รู้แหละไม่รู้แหละว่าโดนด่าโดนบ่นเรื่องอะไรเราไม่พูดถึงเอาแค่ว่ากลับบ้านไปแล้วโดนด่า นะผ่านมาวันที่สองกลับบ้านไปก็โดนด่า ผ่านมาวันที่สามกลับบ้านมาโดนอีกแล้ว เชื่อไหมวันที่สี่พอเลิกเรียนยังไม่ทันกลับบ้านเลยมันคิดแล้วกูโดนแม่ด่าแน่ๆเลย เนี่ยชีวิตมนุษย์ทั่วไปมันเป็นแบบเนี้ยแล้วถามว่าวันที่สี่เขาโดนด่าหรือยัง เออแต่ตอนที่เขาคิดว่าเขาโดนด่าแล้วอ่ะ เขาทุกข์ไหม เออตกลงเนี่ย มันสมควรมันเหมาะสมไหมที่เราจะต้องไปทุกข์ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เออเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เรามัวแต่หวาดระแวงเดี๋ยวมันจะเกิดเดี๋ยวมันจะเกิดมันเกิดได้ยัง เออถ้ายังไม่เกิดก็ช่างมันเอาไว้มันเกิดแล้วค่อยทุกข์ก็ยังไม่เสียหาย เออ ในเคสเดิมแหละไอเด็กคนนั้นอู้วันนี้โดนด่าแน่ๆเลยเว้ยกลับไปวันที่สี่โดนด่าอย่างเก่งก็เท่าทุน นะแต่ถ้ากลับไปไม่โดนด่าขาดทุนมันเคยมีกำไรบ้างไหม ดูซิเนี่ยไอการกระทำแบบนี้มันไม่เคยสร้างกำไรไม่เคยสร้างผลบวกให้กับเราเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำมันและ อะไรต่างๆนานาก็ตามที่วิตกกังวลที่หวาดระแวงสารพัด มันเกิดก่อนค่อยว่ากันคำว่าเกิดก่อนค่อยว่ากันหมายถึงยังไงเอาไว้เกิดก่อนแล้วค่อยทุกข์เราไม่ได้บอกว่าให้เรียกว่าอะไรนะให้ ประมาทไม่ใช่นะสิ่งที่เราทำได้ให้ระมัดระวังก็ทำแต่การที่เราเอาใจไปจับว่าอุ้ยมันจะต้องเกิดแน่ๆแล้วเราไปทุกข์ไปโศกกับมันเนี่ย มันไม่เคยทำให้เราได้กำไรไม่เคยทำให้เราดีขึ้นเลยมีแต่อย่างเก่งก็ถ้าทายถูกก็เท่าทุนเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวาดวิตกไม่ต้องไประแวงแค่ระวังก็พอว่าเออเราก็ทำหน้าที่เราครบถ้วนป้องกันมันละถ้ามันจะเกิดเอาก็ค่อยว่ากันเข้าใจนะเออไอเนี่ยและที่ชีวิตมนุษย์ต้องแบกไปทุกเรียกว่าแบกความ หวาดระแวงไปทุกที่ตลอดเวลาเออ ก็ไม่รู้ เราไม่รู้ผู้หญิงเป็นงั้นเปล่าเดินไปสักพักนึงอ้าวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำไปส่องกระจกเฮ้ยฉันลืมอะไรมีอะไรติดฟันมีอะไรนู่นนี่นั่น ถามหน่อยพวกเราเดินเข้าไปในห้างอ่ะหรือถ้าเดินไปที่สาธารณะเราไปจดจดจ้องจ้องคนอื่นไหม เอ้ยคนนั้นมีอะไรติดฟันหรือเปล่าไม่แต่เราคอยหวาดระแวงไปผ่านไปสักไม่กี่ชั่วโมงอุ๊ยฉันทำอะไรผิดพลาดฉันลืมรูดซิปหรือเปล่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า คอยระแวงอยู่ตลอดเวลาแล้วไปที่ไหนมันจะมีความสุขได้ยังไงล่ะไปก็คอยระแวดระวังแต่สายตาคนอื่น ใช่ไหมเอออะไรที่มันพลาดเอาเจอเจอก็เจอไม่เจอก็ช่างมันไว้ไม่มีใครเห็นหรอก นะ แต่ถ้าวันไหนพลาดเห็นเรียกว่าอะไรถ้ามีคนทักเนี่ยโอ้ยหน้าแทบจะซุกแผ่นดินเลยไม่ต้องคิดเห็นแค่คนเดียวแค่นั้นแหละไม่เห็นมีอะไรเลยเออไม่ต้องคิดมากเนี่ยไอการที่เราแบกความระแวดระวังไปทุกที่ทุกทางเนี่ยมันทำให้เราทุกข์แบบนี้แหละ นะก็เอาแค่นะปัจจุบันพอไม่มีอะไรก็ยังไม่ต้องสนแหละแล้วก็หันมาอยู่กับความสุขเข้าใจนะ เออ <coughs> อ่ะมีอะไรอีกไหมจะถามอะไรเปล่า เอออ่ะถ้าไม่มี ก็ จากเมื่อวานถึงวันเนี้ยสิ่งที่เราได้แนะนำไปก็คือการเจริญมรรคนะเราก็จะเรียกว่ารวบรวมจากประสบการณ์ของญาติโยมแต่ละท่านที่เราได้มาจากการสอนตามคอร์สก็แล้วกันว่า สิ่งที่ ผิดพลาด ของแต่ละคนแต่ละท่านที่เราเจอมาเป็นยังไงอย่างแรกนะ ตัวปิติน้อมปิติใส่ใจเนี่ยเราไม่เคยบอกนะว่าน้อมปิติเราจะต้องยิ้มแฉ่งยิ้มบานไม่ ปิติคือความรู้สึกสบายสบาย ถ้าจะให้เราพูดก็คือ ไม่ลบ ก็เอาละให้เริ่มแค่นี้ก่อน เพราะไม่งั้นถ้าเราไปตั้งไว้จะต้องบวกสิบบวกร้อยโอ้ยบางเรื่องบางราวมันน้อมใส่ใจแล้วมันไม่ได้ยิ้มขนาดนั้นแล้วเป็นไงกว่าจะน้อมได้ก็ต้องไปเค้นไปหนักแทนที่จะทำแล้วสบายทำแล้วคลายทุกข์กลับกลายเป็นเพราะยิ่งทำยิ่งทุกข์เพราะไปเค้นมันเข้าใจนะตัวแรกปิติเราไม่เคยกำหนดเลยว่าจะต้องหนักต้องเบาอะไรยังไงขนาดไหนเอาแค่ยิ้มน้อยๆก็เอาละเนี่ยแหละปิติสบายๆนี่ก็ได้แล้วเข้าใจนะเออนะอย่างที่สองนะในการเจริญมรรคเนี่ย เราให้ใช้การสัมผัส คำว่าสัมผัสหมายความว่าอะไรนะอ่าสมมุติเราเจริญมรรคอยู่อ่าน้อมปิติใส่ใจอ่าเหลือบดูใจสิใจยิ้มยังใจยิ้มแล้วเอาละจะเรื่องอะไรก็ช่างทิ้งไปเลยเราเอาแค่ใจที่เป็นปิตินะสัมผัสหัวใจเต้นตุบๆดูลมหายใจออกนะพอรอบถัดมาเหลือบดูเลยปิติอยู่ไหมปิติอยู่ก็แล้วก็แล้วกันก็มีแล้วอ่ะสัมผัสหัวใจเต้นสัมผัสลมออกไปเลยนะมันจะได้ต่อเนื่องลื่นไหลเข้าใจนะเออนะอย่างที่สาม เรื่องเดิมๆที่เรานำมาใช้เป็นปิติเนี่ยใช้มาทำให้ใจมันสดชื่นเนี่ย ใช้ได้จนมันจืด ไม่ใช่รอบนี้เอาเรื่องคนนี้รอบต่อไปเอาเรื่องใหม่เดี๋ยวสักพักเรื่องหมดเอาละทุกข์ละว่าฉันจะเอายังไงดีใช้เรื่องเดิมได้ก็มองหน้าคนนี้ก็มองจนเห็นเขายิ้มแล้วเราเฉยๆเออมันจืดแล้วเว้ยค่อยเปลี่ยนเรื่องนะใช้ให้มันคุ้ม เข้าใจไหมเออเอาเนี่ยเรื่องปิติก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ การเจริญมรรคเนี่ยปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกไม่ต้องเรียงลำดับ คำว่าไม่ต้องเรียงลำดับยังไงล่ะอ่าเหลือบดูปิติแล้วยังเห็นหัวใจเต้นได้ดีแล้วเอาเลยหรือบางทีดูลมออกอยู่เราสัมผัสใจยิ้มยิ้มได้เอาเลยหัวใจสำคัญก็คือทำได้ครบ ไม่จำเป็นจะต้องเรียงลำดับ เข้าใจนะเอออ่ะอีกอันนึง นะ อันไหนไม่ได้นะปัจจุบันตรงนั้นถ้าไม่ได้ข้ามไปก่อน เพราะว่าอะไร ในของในสนามรบจริงเนี่ยเราไปทำการทำงานอยู่บางทีหยิบจับอะไรอยู่สติหลุดลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใจหลุดลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นึกได้เฮ้ยเจริญมรรค อ่ะพอกลับมาดูเห็นแต่ลมออกเอาแค่ลมออกก่อนก็ได้เอาสักอันนึงก่อนก็ได้อย่างน้อยก็จะได้เกี่ยวจิตเกี่ยวใจให้เกิดสติกับปัจจุบันไว้ซะบ้าง นะไม่ใช่ว่าอุ้ยปิติไม่ก็ไม่มีหัวใจเต้นก็ไม่มีได้แต่ลมออกก็ไปควานหาอย่างอื่นไม่ต้อง นะ ตอนณณตอนนั้นปัจจุบันตอนนั้นได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนแล้วก็ให้รับรู้ตัวเองว่าเนี่ย อันไหนที่มันขาดตกบกพร่องไปถ้าพอมีเวลาจะหาไปเติมให้กับตัวเองได้ก็ไปเติม เข้าใจนะเออ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเจริญมรรคหรือปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกได้อย่างเรียกว่าชำนาญมากขึ้น แคล่วคล่องว่องไวมากขึ้น นะหลักมีอยู่สองอย่างสำคัญเลยคือหนึ่ง ตัวปิติที่เอามาหล่อเลี้ยงเนี่ยก็ให้พวกเราเนี่ยมีน้ำใจกับคนรอบข้างมองไปตรงไหนก็ให้มันมองบวกให้ได้ให้ใจมันสดชื่นให้มันเห็นคุณค่าของสิ่งรอบข้างสิ่งที่มีอยู่นะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างมากอย่างที่สองคือการเดินจงกรมถ้าเดินไงล่ะก็แล้วแต่แล้วพวกเราจะเดินไปเดินห้างเดินอะไรก็เอาไปแต่แทนที่จะเอาตาไปคอยสอดส่องดูของในห้าง เอาเนี่ยเอาตามาดูลมหายใจเจ้าของเอาใจมาสัมผัสลมหายใจเจ้าของเนี่ยแล้วก็จะเดินอะไรก็ทำไปเข้าใจนะเออหรือจะไปเดินมีโอกาสเดินนะเดินกลับบ้านเดินไปตลาดอะไรก็ช่างก็มีโอกาสได้เดินแล้วแทนที่จะปล่อยจิตปล่อยใจล่องลอยเลื่อนไหลไปกับสิ่งเหล่านั้นน่ะมาดูลมหายใจออกซะอย่าให้มันหายใจทิ้งเข้าใจนะเออเนี่ยก็ถ้าเราทำอยู่แบบเนี้ยทั้งเดินจงกรมและฝึกน้อมปิติใส่ใจเนี่ยมรรคก็จะเจริญในอยู่กับพวกท่านเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้นไปอยู่แล้ว นะเอออ่ะเนี่ยก็ให้ไปฝึกเท่านี้แล้วถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกก็เข้ามาถามไถ่กันแล้วถ้าท่านไหนทำได้คล่องแล้วเดี๋ยวเราจะสอนบทต่อไปให้นะเออ
นิมนต์อีกนิดนึงค่ะท่านแป๊บ ท่านแป๊บช่วย อธิบายเอ่อการทำทานที่เป็นจาคะให้ให้น้องๆฟัง
ได้
ขยายความให้หน่อย
เออนะหัวใจสำคัญจริงๆที่เป็นจาคะเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ที่เจตนาของเรา นะทีนี้เจตนาของเราเนี่ยแล้วเราควรจะตั้งอย่างไรล่ะ ก็ตั้งที่ว่าไม่ว่าเราจะมีปฏิสัมพันธ์หยิบจับอะไรกับใครก็ตามนะตั้งเจตนาไว้ว่าเพื่อให้เขาเหล่านั้นเป็นสุข หรือให้ผู้ที่ได้รับเนี่ยมีความสุข ส่วนเขาจะสุขไม่สุขนั่นเป็นส่วนของผลแล้วจริงไหมตอนที่เราจะทำเอาเนี่ยอ้าวเดี๋ยวจะทำอาหารเออจะเราจะทำอาหารให้เขากินเนี่ยให้เขากินแล้วกินอิ่มมีความสุขก็แค่นั้นแหละมันยังไม่ได้ทำหรอกตั้งเจตนาให้ถูกใจมันก็เริ่มสดชื่นเบิกบานและเออหรือจะไปหยิบจับเนี่ยเอาเดินไปเอ้ย แต่อะไรอะตรงนี้รกจังเดี๋ยวเรากวาดเออเดี๋ยวเรากวาดตรงนี้นะคนที่เขามาใช้สถานที่ตรงนี้จะได้ใช้สถานที่สะอาดสะอาดแล้วเขาจะได้มีความสุข พอเข้าใจนะเออเนี่ยจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าทานหรือจาคะเนี่ยหัวใจอยู่ที่เจตนาตั้งเจตนาให้ถูกซะก่อน นะเมื่อตั้งเจตนาถูกแล้วลำดับถัดมาที่ทุกท่านพึงกระทำคือมาดูใจเจ้าของ ใจที่กำลังอิ่มเอิบเบิกบานกับเจตนานั้นน่ะ ดูใจเจ้าของหรือจะเรียกว่าพอตั้งเจตนาแล้วก็น้อมสิ่งดีเหล่านั้นน่ะมาสู่ใจแล้วก็สัมผัสที่ใจเจ้าของเพราะถ้าไม่สัมผัสที่ใจเจ้าของอะไรจะเกิดขึ้น อ่ะสมมติเนี่ยวันนี้อุ้ยตั้งใจตั้งเจตนาดีแล้วเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวอร่อยอร่อยมาให้คนในครอบครัวกินนะสักพักหนึ่งพอเดินไปตลาดอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่ได้เป็นไงทุกข์ ทั้งทั้งที่จะทำดีแล้วกลับกลายเป็นได้ความทุกข์กลับมาเพราะอะไรล่ะเพราะพอเราตั้งเจตนาแล้วเราส่งใจออกไปดูกับสิ่งภายนอกแล้วสิ่งภายนอกมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันเป็นอนิจจังอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนพอเราไปเจอความไม่แน่นอนเข้าใจพวกเราเลยได้ทุกข์กลับมาทั้งๆที่ตั้งใจจะทำความดีนะมันพลาดกันตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นวิธีการทำที่ควรจะทำคืออะไรหนึ่งตั้งเจตนาเออนะสิ่งที่เรากำลังหยิบจับอยู่เนี่ย ให้ผู้ที่ได้รับเนี่ยมีความสุขมาตั้งเสร็จแล้วทำไงหันกลับมาดูใจเจ้าของน้อมกลับมาใส่ใจเจ้าของ เท่านั้นแหละใจเราจะสดชื่นเบิกบานนะส่วนที่เหลือเนี่ยก็หยิบจับไปเรียกว่า ตาม ปัจจุบันที่มีตามเพศสภาวะที่ได้นะมันก็จะพอเป็นพอไปเท่านั้นเองนะซึ่งอานิสงส์ในการทำทานไม่ใช่อานิสงส์สิ ขอพูดเรียกว่า ความละเอียดแล้วกันนะความละเอียดในการให้ทานเนี่ยพอจะแบ่งแบบให้พวกเราจับต้องได้ก็ ประมาณสักสี่อันกันแล้วกัน นะอย่างแรกเนี่ยการทำทานที่เรียกว่า นะ การค้าขาย หมายความว่าอะไร ฉันให้เธอเธอต้องให้ฉันกลับมาคืนมันก็คือการให้เหมือนกันจริงไหมแต่ให้แล้วฉันต้องได้รับผลตอบแทนกลับมาคืนแบบการค้าขายต่างแลกเปลี่ยนตอบแทนแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นการให้เหมือนกันนะเพียงแต่ พอเราน้อมแบบนี้แล้ว อานิสงส์มันที่เกิดขึ้นแก่ใจหรือตัวปิติที่เกิดขึ้นแก่ใจเนี่ยมันก็จะได้เรียกว่าได้ระดับนึงแหละมันไม่ได้ได้เยอะแยะมากมายอ้าวละเอียดขึ้นมาหน่อย อ่ะฉันให้เธอเท่านี้นะเธอไม่ต้องให้ของที่มีมูลค่าเท่ากันกับฉันมากลับมาคืนก็ได้แต่อย่างน้อยมีอะไรกลับมาคืนสักหน่อยนึง เข้าใจไหมเอออันนี้ก็จะเป็นปิติที่ ละเอียดขึ้นมาหน่อยนึงเป็นน้ำใจที่มีมากขึ้นมาหน่อยนึง เออ อ่ะระดับต่อไปล่ะ เนี่ยฉันให้เธอแล้วนะ แต่เธอไม่ต้องให้อะไรตอบฉันตอบแทนฉันก็ได้แต่เธอเป็นหนี้บุญคุณฉัน เออหรือไม่ก็เธอก็ต้องขอบคุณฉันอะไรลักษณะเนี้ยเข้าใจไหมเอออันเนี้ยก็เป็นตัวปิติตัวทานที่ละเอียดขึ้นมานะแล้วก็ระดับที่สี่เนี่ยก็คือเออฉันให้เธอเพื่อให้เธอเนี่ยมีความสุขซึ่งไอ้ตัวที่สี่ตัวเนี้ยที่เราจะใช้ในการภาวนา นะที่ผมพูดแบบนี้แยกแยะแบบนี้เพื่ออะไรก็เพื่อให้เห็นว่าในทุกๆการกระทำแม้แต่กระทั่งการซื้อขายแลกเปลี่ยนมันก็คือการให้อ่ะจริงไหมเพียงแต่ให้แล้วมันมีผลตอบแทนกลับมาเท่านั้นเองเราก็ไปดูในส่วนที่เราได้ให้เขาออกไปนั่นแหละว่าเราได้ให้เขาโดยสุจริตเราไม่ได้คดโกงเราไม่ได้อะไรเห็นไหมมันก็จะเริ่มมีมุมมองให้พวกเราเนี่ยหยิบกลับมาเป็นปิติตัวเองได้แต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเจตนาที่เราตั้งไว้มันมันบริสุทธิ์มากน้อยขนาดไหนเข้าใจนะเออถ้ายิ่งทานเราให้ละเอียดมาก ตัวเนี่ยเรียกว่าเจตนาเราบริสุทธิ์เนี่ยให้ไปแล้วแล้วเออให้เขามีความสุขเนี่ยอานิสงส์ที่กลับมาหาเรานะที่เกิดปิติมันก็จะมากขึ้นไปด้วย พอเข้าใจนะเออนะไอเนี่ยตัวทานตัวจาคะเนี่ยเราว่าเราเอาเท่านี้พอ นะ ซึ่งเรียกว่า หัวใจสำคัญที่เราอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจก็คือ การทำใจให้เป็นปิติซะมากกว่า นะ ไอ้ตัวที่จะทำให้ใจเราเป็นปิติเนี่ยก็คือการน้อมสิ่งดีๆเข้ามาสู่ใจแหละนะบางคนบางท่านก็ คิดไม่ค่อยออกคำว่าคิดไม่ค่อยออกคืออุ้ยเดี๋ยวฉันจะอยากได้ปิติฉันอยากให้ใจฉันสดชื่นเนี่ยฉันต้องไปเสียสละไปแบ่งปันไปทำทานอย่างเดียวหรือ ก็จะบอกว่าไม่ต้องไม่จำเป็นคือถ้าทำได้ก็ดีแต่อยากจะบอกว่ามันมีอีกหลายวิธีมากๆที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถน้อมปิติสู่ใจได้เป็นยังไงล่ะเห็นคนอื่นเขาทำดีอุ้ยน่ารักจังเลยอนุโมทนานะดีใจกับเธอด้วยนะเป็นไงสดชื่นไหมเออวิธีนี้ก็ได้เห็นไหมไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยนะก็ภาษาพระเราเรียกว่าอนุโมทนาก็ได้เช่นเดียวกัน หรือเอาก็จังหวะนั้นไม่มีอะไรเอาอยู่อยู่อยู่นอนกับเพื่อนอย่างเงี้ยนอนกับสามีนอนกับคนในครอบครัวทำอะไรไม่ได้แล้วจังหวะอยู่บนเตียงนอนนอนแล้วหันไปข้างๆหรือไม่ก็นึกในใจก็ได้เออขอให้เธอจงเป็นสุขเป็นสุขนอนหลับอย่างมีความสุขอวยพรให้ก็ได้อวยพรด้วยความจริงใจและใจมันก็สดชื่นเบิกบานก็เกิดปิติได้เห็นไหมยังมีอีกหลายหลากหลายแง่วิธีที่เราจะทำให้ใจเราเนี่ยเกิดปิติหรือมีน้ำใจ นะมันไม่จำเป็นจะต้องไปเสียสละสิ่งของหรอกบางทีอ่ะก็ในจังหวะนี้เราช่วยเหลือด้านแรงงานมีน้ำใจก็ช่วยเหลือด้านแรงงานไปเอาก็ช่วยไปเนี่ยเห็นไหมมันมีอีกเยอะแยะอีกหลากหลายแง่มุมให้พวกเราเนี่ยน้อมปิติใส่ใจให้ใจมันสดชื่น นะ ตรงเนี้ยคือหัวใจสำคัญแหละถ้าพวกเราสามารถเรียกว่าฝึกเรียกว่าหามุมมองให้กับตัวเองได้เนี่ย แค่เนี้ยใจเราก็จะสดชื่นเบิกบานแล้วแล้วเดี๋ยวเมื่อใจเราสดชื่นเบิกบานความละเอียดละออ ของใจเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเองเพราะอะไรล่ะถ้าเราได้ทำแล้วมีความสุขทุกคนอยากทำทั้งนั้นแหละพอยิ่งอยากทำทำบ่อยเข้าบ่อยเข้า นะ ตัวเราเองก็เรียกว่ามันก็จะมี ความเรียกว่าความปรารถนาที่อยากอยากให้ความสุขนั้นละเอียดมากขึ้นนะตัวปิติตัวทานมันก็จะละเอียดมากขึ้นนั่นเองเพราะถ้าเราได้สัมผัสแล้วว่าอุ้ยพอเราให้เขาไปแล้วให้โดยปรารถนาให้เขามีความสุขเนี่ยใจมันสดชื่นเบิกบานมันก็อยากทำอีกจริงไหมเออไอ้ตรงนี้แหละที่จะช่วยขัดเกลา ตัวทานตัวจาคะของท่านทั้งหลายเนี่ยให้มันละเอียดให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นแรกๆก็ไม่เรียกว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันมากแหละได้ปัจจุบันเอาแค่ไหนก็แค่นั้นพยายามทำทำไม่ได้ไม่เป็นไร นะพอเข้าใจนะเออ อ่ะมีอะไรอีกไหม อืม มีคำถามอะไรเปล่าถ้าไม่มีก็เราก็หมดแล้วนะ
ไม่มีแล้วเนาะค่ะงั้นไม่มีแล้วค่ะท่านแป๊บ
จ้า อ่ะงั้นก็ตามสะดวกอย่าลืมเนอะ มีโอกาสมีเวลาว่างเดิน นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไม่รู้อีโนอีเนอะไรเนี่ยเดินเถอะ ก็เชื่อว่าทุกท่านโตมาขนาดนี้น่าจะเคยผ่านการดูหนังดูละครกันมาบ้าง มันก็จะมีบางฉากเห็นไหมคนที่เขารักเนี่ยอยู่ในห้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อยู่ในห้องพยาบาลไอคนที่อยู่ข้างนอกมันทำอะไรเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาหรือบางคนที่เขาเดินไม่ได้เขาทำไงนั่งอยู่กับที่ก็สั่นขาขยับมือต่างๆนานาเนี่ยเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายที่ว่าเวลาใจเนี่ยมันมีความทุกข์อยู่มันพยายามจะดีดดิ้นคลายตัวจนมันส่งออกมาถึงร่างกายให้ร่างกายเนี่ยต้องขยับเขยื้อนหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเราจับหลักตรงนี้จับความเป็นธรรมชาติตรงนี้ได้อ๋อเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยไม่รู้หรอกมีอะไรมาบ้างกลับมาตกเย็นถึงบ้านมีโอกาสว่างเดินได้เดินเลยอย่างน้อยมันจะช่วยคลาย สิ่งที่ค้างคาในใจออกไปเข้าใจนะเออเอาไปลองดูเถอะนะอ่ะงั้นก็ฝากไว้เท่านี้
เอ๊ะที่ไหล่ท่านแป๊บเป็นอะไรคะเห็นคล้ำขึ้น
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออเป็นอะไรนะสมัย